หน่อยโชว์หน่อย
โชว์ค่ะ
พลตักได้พลเก่งมาก
ตัวเล็กนิดนึงนะ เฮ้ยปลายตัวหน้าผากดำไง เออเป็นไปได้ไงอ่ะ ไม่ธรรมดา แต่ไม่เท่าเพียงอ่ะคือมันกำลังกินอยู่เพียงแค่หวานจึ๊บมันก็อบแล้วอ่ะสงสัยมันกินเพลิน
แสดงว่าพลนิ่งมากเลยนะวันนี้น่ะพลเห็นไหมถ้าไม่นิ่งปลาไม่กินเหยื่อนะน่ะ
นี่มันคงสบประมาทตัวใหญ่จังเลยอ่ะตัวใหญ่เหรอมันท้อง ว้าวว้าวว้าวปลาเต้นปลาเต้น มันก็ลงน้ำก็กระโดดอะไรขนาดนี้ใช่มันจะลงน้ำหนูคิดว่าพามันลงน้ำดีกว่าหนูไม่อยากให้มันถูกกินไอตัวนั่นไงที่มันตามเราอยู่ตลอดหนูเห็นมันด้วย
เอาไส้เดือนมา เอาที่เหลือตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆมามานั่นเห็นไหม
ตัวใหญ่ๆนั่นน่ะปล่อยมันเถอะ
ก็หยิบมาสิ ก็หยิบมาสิ
ขอบคุณมันสำหรับอาหารมื้อนี้ลูกขอบคุณมันมันเป็นอาหารลูก
ขอบคุณเจ้า
อย่าพูดมากนั่นแหละ
Thank you หรอ
โอ้เก่งจังเลย
ไม่เท่าเพียงพอคือเพียงเอาทีเผลอเลย
ว่าจะ ว่าจะล้มเลิกความตั้งใจแล้วนะ
เป็นไปได้ไงอ่ะ
ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
เอออันนี้ใหญ่กว่า
เอาเร็วๆสิ
พ่อจ๋ามันท้องอยู่ได้
เอาตัวนั้น ตัวสั้นๆใหญ่ๆเลยนะเห็นไหมน่ะ
แม่ไปปล่อยมันดีกว่าเมื่อกี้หนูเห็นมันนันตายอยู่เลยเธอเธอเธอขอเถอะ
มันโตแล้วลูกเป็นเป็นอาหารได้แล้ว มันจะได้มีพื้นที่ให้ปลาตัวเล็กโตไงในบ่อพลอ่ะ
แม่มันท้องหรือเปล่า
มันไม่ได้เป็นโรคใช่ไหมท้องมันดูเหมือนป่วยๆนะ
ไม่ป่วยหรอมั้ง
เอ้าเฮ้ยมันขี้แตกเว้ย
โอ้ยคนอย่างนั้น
เฮ้ยอยู่ไหนไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยมันขี้ปะ
จริง
เงียบๆ
พอมันขี้